เพื่อนๆเป็นเหมือนชื่อไหมคะ ชอบผัดวันประกันพรุ่งอะค่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำดีกว่า แล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเลื่อนไป จนไม่ได้ลงมือทำสักทีอะค่ะ แล้วเราก็อ้างข้ออ้างโน่นนี่ เพื่อมาสนับสนุนเหตุผลของเราอะค่ะ ว่า เนี่ยที่เราอะอ้างอะมันถูกต้องและแม่นยำมากในการอ้าง แต่เราไม่ได้ผลลัพธ์ไงคะ แล้วเราก็ไม่ได้ลงมือทำ แต่วันนี้ชื่อน่ะมีวิธีง่ายๆนะ ที่จะมาให้ได้ผลลัพธ์แล้วแบบกระชากวิญญาณเพื่อนๆ ให้แบบมาโฟกัสที่ตรงนี้เลยอะค่ะ มันเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ชื่อน่ะ ได้มาจากผู้กองเบนนะคะ ก็คืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือ ถ้ามีเวลาเหลืออีก 1 ปี คุณจะทำอะไร สมมุติว่าเราอะไม่สบายป่วย แล้วหมอบอกว่าคุณน่ะเหลือเวลาอีก1 ปี คุณจะทำอะไร แล้วถ้าหมอเดินมาบอกอีกทีนึง หมอบอกว่า หมอดูผิดนะครับ เวลาของคุณน่ะเหลืออีก6 เดือน อ้าว แล้วคุณจะทำยังไงคะ แล้วหมออีกคนนึง ก็มาบอกกับหมออีกคนนึงว่า คุณ มันไม่ใช่แล้ว เขาอะเหลือเวลาอีก 1 เดือน ไอ้ยะ คือเวลามันลดลงเรื่อยๆอะค่ะ แล้วผลสุดท้ายเป็นยังไงอะคะ คือเขาบอกว่าเราอะมีชีวิตเหลืออีก1 เดือน แล้วเราจะทำอะไรอะคะ แล้วการที่เรามีเวลาลดลงมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันมีเวลาอันสั้นมาก แล้วคุณจะทำอะไรฝากให้กับคนที่คุณรัก แล้วคุณจะนึกถึงใคร เวลาที่คุณมีเวลาเหลือน้อย แล้ววันนี้ค่ะ การที่เวลาของเราอะค่ะ มันไม่ได้บอกเราเลยว่าเราจะอยู่ได้ยาวหรือสั้น แล้วถ้าวันทุกๆวันน่ะ เราทำให้ทุกๆเวลามีค่าสำหรับคนที่เรารัก แล้วก็ตัวเราอะค่ะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งเลยนะคะ ทำวันนี้เลย ตอนนี้เลย สำคัญที่สุด เพราะหัวใจคุณมันยอดเยี่ยม โอเคนะคะ